ชีวิตหลัง จากเลิกการกินเนื้อสัตว์แล้วดีอย่างไร คือช่วงแรกอะค่ะ ปุ้ยอะทำงานเกี่ยวกับบัญชี แล้วก็สิ่งที่เด็กบัญชี เป็นมาเสมอมาตั้งแต่เรียนจนถึงปัจจุบันก็คือตั้งตั้งแต่ทำงานนะคะ ก็คือจะมีความเครียด พอมีความเครียดเนี่ยเราก็จะเป็นโรคท้องผูก แล้วก็จะเป็นสิว แล้วก็จะเป็นโรคกระเพาะอาหาร ซึ่งโรคนี้ค่ะ รักษามามันก็ไม่หายนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นหวัดง่ายมาก แล้วตอนนั้นน่ะ ตัวเองก็ยังไม่รู้ วิธีการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองยังไง ก็มีครั้งหนึ่งค่ะ ที่ท่านอาจารย์หมอค่ะ ไป ไปบรรยายธรรมที่ไพศาลีอะค่ะ แล้วอาท่านก็ชวนไปนะคะ ตอนนั้นนะคะ แต่ก็ยังบุญยังไม่ถึงรอบอะค่ะ ก็ยังไม่ได้ไปในช่วงแรก แต่ก็มา มาสนใจว่าอาทำไมถึงมาชวนไป เพราะท่านชวนหลายครั้งมาก แต่เราก็ปฏิเสธท่านนะคะ ก็เลยมาศึกษาใน YouTube อะค่ะ ก็ที่ YouTube เด้งออกมาก็คือวันนั้นอาจารย์เทศเรื่องอุปกิเลสสิบหกค่ะ ก็เลยมันเป็นธรรมะที่เราสนใจมากแล้วเราก็ไม่เคยได้ฟังมาก่อน เราก็เลยสนใจอะค่ะ อยากอยากที่จะฟังแล้วก็ไปติดตาม แล้วก็ศึกษาวิธีการ เอ๊ะ เขาเขาทำกันยังไง เขากินอาหารกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อ๋อ เขากินมังสวิรัติกัน พอดีปุ้ยก็เคยเหมือนกับรับธรรมะของที่เป็นเกี่ยวกับสถานธรรมมาก่อนนะคะ ก็มีโอกาสได้ทานอาหารแบบเจแบบอร่อยอร่อยมาก่อนนะคะ แล้วก็ชอบอาหารเจ เพราะมันทำให้เหมือนกับว่า ลำไส้เราดีขึ้น แล้วก็ไม่ท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ก็ก็เลยติดติดตามอาจารย์ว่าอาจารย์จะไปค่ายที่ไหนอีก เราก็เลยรู้ว่าอาจารย์จะไปค่ายที่สวนสาม ก็มีโอกาสได้ไปค่ายที่สวนสามครั้งหนึ่ง ก็ไปเจออาติ๋ว ป้าย่านาง แล้วก็อีกหลายท่านเลยค่ะ ก็เลย ก็เลยได้ได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นมา แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าค่ายอะค่ะ ก็จะมีการลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์ไปก่อนนะคะ ฝึกฝึกตามที่อาจารย์สอนนะคะ ตาม YouTube แล้วก็ สิ่งสุดท้ายที่เลิกกินก็คือไข่อะค่ะ มีพี่ที่ทำงานคนหนึ่งอะค่ะ เขาเขาเหมือนกับว่า เขาก็ดูเราอยู่นะคะ ว่าเราทำอะไร แล้วกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนั้นเขาเห็นปุ้ยกินสลัดผัก ซึ่งซื้อมาจากตลาดอะค่ะ มันจะมีไข่อยู่ หั่นมาแบบเสี้ยวนึงอะค่ะ แล้วเขาเห็นว่าปุ้ยกินไข่ก็ถามว่า อ้าว นี่มันไข่ไม่ใช่หรอ ไข่มันกินไม่ได้นะ มันเป็นแบบมันมาจากแม่ไก่แล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เขาจะเกิดมาเป็นไก่ต่อไปอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกตกใจเฮ้ย เหมือนกับพี่ เอ้า พี่เขาไม่ได้กิน แต่เขาก็รู้ด้วยนะว่าอันนี้มันกินไม่ได้ มันก็เลยแบบว่าวันนั้นนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่ได้กินไข่ แล้วก็เลิกกินไข่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่เขานะคะที่มาพูดให้เราคิดว่าเอออันนี้ไข่มันกินไม่ได้ด้วยอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือติดตามไปค่ายแฟนพันธุ์แท้ที่ดอนตาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอ่อหลังจากนั้นก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆชีวิตที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือจากเมื่อก่อนเนี้ยปุ้ยจะต้องทำงานอะแทบจะไม่มีวันหยุดอะค่ะทั้งทั้งเดือนก็คือเสาร์อาทิตย์ตลอดเลยอะแล้วมันก็จะมีบุญกุศลจากการที่เราไปเชื่อมสัมพันธ์กับที่ไพศาลีบ้างพี่น้องจิตอาสาท่านอื่นๆที่จัดค่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ช่วงระยะเวลาที่เราจะทำงานเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีโอกาสได้ไปทำงานเป็นจิตอาสามากขึ้นชีวิตเราถูกปลดปล่อยจริงๆด้วยค่ะจากการที่เราเลิกกินไข่กินนมอะค่ะซึ่งนมนี่ปุ้ยจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบกินมาก แทบจะกินแทนน้ำเลยนะคะ แล้วตอนเป็นเด็กๆอ่ะจะบอกกับแม่ตอนก่อนสอบเรียนหนังสือว่าถ้าแม่ไม่ให้กินนมนะแล้วปุ้ยสอบไม่ได้นะแม่อย่ามาโทษปุ้ยนะแม่ต้องซื้อนมให้ปุ้ยกิน <laughs> เป็นคนชอบกินนมมากค่ะแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือโยเกิร์ตอะค่ะทั้งนมทั้งโยเกิร์ตอะก็คือชอบกินมากเลย แล้วแบบตอนที่มันจะเลิกอะมันรู้สึกว่า ทำไมมันยากจัง แต่ก็ปฏิบัติมาจนจนเลิกได้ค่ะ อืมจนจนในที่สุดแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตเราก็ได้เปลี่ยนไปหลายอย่างแล้วก็มาทานอาหารจากอาหารเจที่อร่อยอร่อยที่เราชอบกินเป็นโปรตีนเกษตรหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะมันก็ค่อยๆลดลงมาเป็นพวกผักลวกผักสดอะไรเงี้ยจืดๆแบบธรรมดาจนเราสามารถกินได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ สุขภาพเราก็ดีขึ้นสิวก็หายไปแล้วก็โรคท้องผูกก็หายไปแล้วก็อาการหวัดก็หายไปทุกอย่างหายไปเป็นลำดับลำดับอะค่ะตามตามที่เราปฏิบัติได้นะคะยกเว้นตอนที่เราผิดศีลเราไปกินอะไรที่มันแปลกๆค่ะโรคมันจะก็จะกลับมาเป็นอีกอะค่ะตามศีลที่เราปฏิบัตินี่แหละค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมเราโชคดีจังเลยที่เรามามาได้รู้จักศาสตร์ของท่านอาจารย์หมอเขียวอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะดูแลสุขภาพใจสุขภาพกายแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็คือตังในกระเป๋าเราค่ะจากเมื่อก่อนเราจะต้องไปจ่ายตังซื้อผักในตลาดใช่ไหมคะอันนี้เราก็มีชายาปลูกที่บ้านเองแล้วก็มีดาวดอยจากพี่น้องที่แบ่งปันเมล็ดพันธุ์มาให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่อมแซบ watercress อะไรเงี้ยค่ะ หัวปีซึ่งเราปกติเราก็ไม่ค่อยได้กินเนาะเราก็เอามาเป็นน้ำพริกหัวปีคือเมนูมันง่ายๆมากเลยค่ะ คือไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> แค่ผักสดกับผักลวกง่ายจังชีวิตมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเราต้องปรุงแต่งว่า อะไรก็ได้ที่มันแบบว่าดูยุ่งยากอะค่ะอันนั้นน่ะคืออร่อยแต่เดี๋ยวชีวิตเดี๋ยวนี้มันแค่เรียบง่ายมันก็สบายแล้วค่ะมันมันมีความสุขกับการที่เราได้มีชีวิตแบบนี้ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่อ่อนก็เห็นอานิสงส์จากที่น้องปุ้ยแบ่งปันมานะคะ จากที่เจ็บป่วยนะคะ ร่างกายก็ดีขึ้น จิตใจก็ดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นอานิสงส์ที่ทุกคนมายืนยันกัน นะคะตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้นะคะทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันจริงๆเลยนะคะน้องปุ้ยก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่มายืนยันในวันนี้ว่าการที่เราได้ลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งดีๆมากมายเลยขึ้นในชีวิตนะคะค่ะอนุโมทนาค่ะน้องปุ้ยค่ะสาธุค่ะ ค่ะพี่จิ๋ว หรือคุณรู้เฉงเชิญเลยค่ะ
อ๋อค่ะเป็นได้ฟังฟังคุณรู้เฉงแล้วก็ฟังหนูปุ้ยมันก็นึกภาพตัวเองว่าแต่ก่อนนะมันลาออกจากงานยากยากแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยที่หลังจากเราไปดูชีวิตร่ำไห้อะแล้วเราเลิกคือเรื่องปลาตัวเล็กเราเลิกกินไม่ได้เลยนะเพราะต้องมันกลัวแต่ว่ามันต้องเสริมกระดูกให้แข็งแรงกับเรื่องไข่ มันก็ต้องบอกว่าต้องโปรตีนจากไข่แล้วก็ไม่เห็นว่ามันจะผิดศีลอะไรแต่พอหลังจากที่เข้าค่ายครั้งแรกเลยแล้วก็ดูชีวิตแล้วไม่มัน มันแบบว่างดเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่ามันมีความสัมพันธ์กับการที่ทำไมเราลาออกจากงานง่ายง่ายขนาดที่ว่าแต่ก่อนเราต้องทำงานทุกวันนะไม่มีวันหยุด แล้วจนกระทั่งฟางเส้นสุดท้ายที่เป็นโรงงานเพื่อนที่ไปช่วยเขาอะเขาจะยื่นคำขาดมาว่าเธอต้องไปหาคนที่มาแทนเธอให้ได้ก่อนแล้วฉันถึงจะยอมให้เธอออก แต่แปลกมากเออเหมือนที่คุณรุเฉงบอกแล้วเราก็ค่อยมานึกออกว่านั่นตอนนั้นเราคือเข้าค่ายตอนนั้นมันเดือนตุลาแต่เราสามารถลาออกตอนตอนเอ่อกุมภาห้าเก้าตอนนั้นห้าแปด และห้าเก้าเออประมาณไม่กี่เดือนเหมือนกันเลยแล้วอ๋อนี่มันก็เป็นอานิสงส์จริงด้วยแหละว่าทำให้เราลาออกง่ายจริงๆอ่ะ แล้วคือทั้งทั้งที่คิดว่าเราไม่คิดนะว่าเราจะต้องมาทำงานศูนย์บาทอะไรแต่ว่าเออพอพอมันลดละเลิกแล้วมันงดไปเลยอ่ะไข่คือไม่แตะแล้วมันก็ทำได้จริงๆทำได้จริงก็ได้จริง เลยเห็นอานิสงส์มากและอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องนมนี่ก็ยากเพราะว่าเราติดไอติม เราคิดว่าชาตินี้เราคงต้องกินไอติมไปตลอดชีวิตแล้วถ้ามันมันมีนมอยู่ในไอติมอ่ะ แล้วพอเห็นพอรู้ว่าโอ้โห วัวเขาต้องล้มทั้งยืนเลยนะ เราไม่เคยคิดว่า นมมันก็แค่นมเขาไม่ได้มีเดือดร้อนตายเขาก็ถูกกักขังแล้วก็ล้มทั้งยืนด้วยมันก็ทำให้เราเลิกไอติมที่มีนมได้อะ มันก็เลยทำให้เราแบบไม่ต้องถูกดึงกลับไปที่ครอบครัวตัวเอง
ถามว่าตอนนี้น้องปุ้ยยังเครียดอยู่ไหมคะเวลาทำงาน
ค่ะก็ความเครียดของปุ้ยลดลงเป็นลำดับค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ
เบาแล้วค่ะเบาน้อยมากแล้วค่ะแทบจะจะไม่มีแล้วค่ะ
คือ อืม แล้วเวลามาทานอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันทำงานแล้วงานมันใช้เวลาน้อยลงไหมคะน้องปุ้ย
งานงานก็ใช้เวลาน้อยลงค่ะแล้วมันก็ดีขึ้นมาเป็นลำดับอุปสรรคในการ ในการที่เราจะเจอนะระหว่างทำงานเช็คได้จากศีลค่ะพี่กุ้งวันไหนที่เราปฏิบัติศีลนะคะที่ที่ไม่ดีอ่ะ คือเกี่ยวกับเรื่องของอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะมีอุปสรรคมาให้ให้เราได้เจอแล้วก็ได้ตรวจดูว่าที่เราทำอ่ะคือเราได้รับนะถ้าไม่อยากได้ <laughs> ถ้าไม่อยากได้รับก็อย่าทำอะค่ะ มันจะให้ทำให้เราเหมือนกับสังวรสำรวมตัวเองมากขึ้นอ่ะสำรวมศีลนะคะ
คืออนุโมทนากับน้องปุ้ยนะคะ คือก็ใครที่เป็นนักบัญชีนะคะ ถ้ามาได้ฟังคลิปนี้ค่ะเป็นประโยชน์ เพราะว่าแต่ก่อนพี่ก็เคยทำบัญชี แล้วก็เหมือนน้องปุ้ยอะค่ะ ก็คือเครียดอะค่ะ จนเป็นโรคกระเพาะของพี่นะคะ ประ- ประมาณว่าเวลาถ่ายออกมา มีน้ำมันติดติดตรงก้นเลยอะค่ะ จนตัวเองคิดว่า อุ๊ย เป็นสงสัยตัวเองจะเป็นมะเร็งแน่เลย คือ ชีวิตตอนนั้นทำเหมือนกับว่า กิน กินยาแทบทั้งเดือนเลย มันปวดท้องทุกวันน่ะ จนกระทั่งไปสวน สวนก้นเหมือนกันนะคะ ว่า เอ๊ะ ตัวเองเป็นมะเร็งหรือเปล่า ก็ไม่ได้เป็นนะคะ คือก็จะบอกว่า เนี่ยค่ะ มันเป็นอานิสงส์เหมือนกันนะคะ มันเหมือนขั้นตอนเลยนะคะ พี่ออนว่าก่อนที่เราจะมาถึงขั้นนี้ได้อะค่ะ มันเหมือนก็ต้องกินหน่อยๆอะค่ะ เหมือนน้องปุ้ยอะค่ะ ไปสถานธรรม ได้กินเจ เนี่ยค่ะ กุ้งว่ามัน
อืม
มันเป็นกุศลนะคะ ว่าการที่เราลดละเรื่องเนื้อสัตว์อะค่ะ พอถึงวันหนึ่งอะค่ะ เราก็ได้อานิสงส์ทำให้เราได้พบธรรมะ เหมือนที่น้องปุ้ยบอกว่า ก็มี มีญาติมาชวน ชวนเท่าไหร่ก็ไม่ไป จนกระทั่งวันหนึ่งก็ได้ไป ก็ถึง ถึงบอกว่าเนี่ยค่ะ วันนี้เป็นช่วงในการกินเจอะค่ะ ถ้าท่านใดยังไม่เคยกินเจก็น่าจะลองกินดูนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้พบธรรมะ ได้ ได้พบอะไรดีๆในชีวิตอะค่ะ เพราะว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการที่เราเริ่มลดละเลิกทานเนื้อสัตว์อะค่ะ แล้วน้องปุ้ยก็เป็นตัวอย่างให้แก่นักบัญชีทั้งหลายเลยนะคะ ที่เครียดๆนะคะว่าเนี่ย
อืม
แค่เรามาไม่ทานเนื้อสัตว์อะค่ะ งานที่ทำยุ่งยากอะค่ะ มันก็แผ่วลง วันไหนผิดศีล งานก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นบางท่านยังทำงานอยู่ ยัง ยังออกจากงานไม่ได้ แต่อยากจะให้งานราบรื่น ก็ลองมาทานเจดูนะคะ
มากินเจอุทยาน ก็เลยจะลองดูสักที่กินเจปีนี้ จะกินให้ได้สิบวัน มากินเจอุทยาน